ต้องพูดซะหน่อยฮะ
อ่ะนะคะก็เป็นเกมอุ่นเครื่องนะคะ ที่เราเดินทางไปที่ประเทศเวียดนามเดี๋ยวนัดแรกเนี่ยก็คือวันพรุ่งนี้แหละเราจะเจอกับรัสเซียนะคะ
ครับ
ซึ่งทีมชาติไทยชุดใหญ่พร้อมด้วยวีรเทพป้อมพันธ์นะคะในฐานะกัปตันทีมในครั้งนี้ก็ร่วมกันแถลงข่าวค่ะ
อืม
ไปดูความพร้อมของทีมชาติไทยในการแข่งขันรายการนี้นะคะ เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ เวลาประมาณไปสองนะคะ ที่ห้องแถลงข่าวภายในที่ทำการสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนาม ฝ่ายจัดการแข่งขัน LPBANK Cup นะคะ ได้จัดงานแถลงข่าวของทีมชาติไทยนี่ก็มีมาซาทาดะ อิชิอินะคะ แล้วก็มีวีรเทพป้อมพันธ์ค่ะ ซึ่งอิชิอิเนี่ยกล่าวนะคะว่าสำหรับตัวเขาแล้วเนี่ยรัสเซียถือว่าเป็นทีมที่ดีโดยเฉพาะเรื่องสมดุลของทีมด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งได้ดูเกมที่พบกับเวียดนามวันก่อนเนี่ยนะคะ ก็เห็นเลยค่ะว่าทีมรัสเซียเนี่ยน่าจะ rotation นักเตะที่ไม่ได้ลงสนามแรกลงสนามเจอกับไทยด้วยนะคะ
เพราะว่าพักแป๊บเดียว
ถูกต้องค่ะ มีเวลาพักวันเดียวอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็จะมาเน้นอีกวันในการใช้ตัวหลัก ก็มีโอกาสที่จะเป็นลักษณะแบบนี้ในความคิดของโค้ชอิชิอินะคะ
แล้วผมชอบที่อิชิอิซังพูดต่อ
อืม
คือแกบอกว่ารัสเซียเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งก็จริง
ค่ะ
แต่ถ้าเทียบกับทุกทีมตั้งแต่คุมทีมชาติไทยและเจอมา ส่วนตัวมองว่าญี่ปุ่นแข็งแกร่งที่สุด
ค่ะ
คือไม่รู้ว่าพูดจริงด้วยหรือว่าแกชาตินิยมด้วยเพราะแกเป็นชาวญี่ปุ่นไง
อืม ค่ะ
นะฮะ ส่วนนักเตะรัสเซียเนี่ยอิชิอิบอกว่าก็มีไม่ได้เยอะที่ไปเล่นในต่างแดนนะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่าเราน่าจะสู้ได้
อืม
ส่วนไอ้เรื่องไม่ได้เรียกตัวหลักมาเตะเนี่ย เพราะว่าเราต้องการจะทดสอบนักเตะใหม่ หลายคนก็มีความสามารถที่จะมาทดแทนรุ่นเก่า
อืม
เพราะนั้นก็เลยเรียกมาติดทีมด้วย น่าจะเป็นพลังและทีมเวิร์กที่ดีสู่ทีมในการผสมผสานนักเตะที่ดีที่สุดและเล่นร่วมกันนะครับ แต่ว่ามันมีประเด็นนิดหนึ่งฮะ
ค่ะ
คือล่าสุดเนี่ยไปเช็คจริงๆเนี่ยทีมชาติไทยจะเจอรัสเซียพรุ่งนี้
ค่ะ
เจ็ด กันยายน สองทุ่ม แล้วก็เจอเวียดนามวันที่
อา
สิบ กันยายน
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพายุเข้าฮะ
อ๋อ
ไต้ฝุ่นยางินะครับ
ค่ะ
จะพัดเข้าเวียดนามในวันพรุ่งนี้พอดีนะฮะไปเช็คข่าวมาล่าสุดทางการเวียดนามประกาศปิดสนามบินฮานอย
อืม
ทั้งวันเลย สิบโมงเช้ายันทุ่มหนึ่งแล้ว เพื่อเตรียมรับมือกับภัยพิบัตินะครับ และสหพันธ์ฟุตบอลรัสเซียก็เพิ่งประกาศว่าถ้าสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยต่อการแข่งขัน
ก็จะไม่แข่ง
ทีมชาติจะไม่ลงสนามและจะเดินทางกลับโรงแรมทันทีเลย
ค่ะ อ๋อ มันอันตรายด้วยอะนะคะ
ใช่ใช่มันเสี่ยงเกินไป เพราะฉะนั้น
จริง ๆส่งผลกระทบกับบ้านเราด้วยนะคะสภาพอากาศใช่
อ่ะมันใกล้กัน ช่วงนี้ก็ฝนตกหนักนะฮะ
อืม
ซึ่งจะพัดเข้าเวียดนามพรุ่งนี้อย่างที่บอก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเตะหรือจะเลื่อนเดี๋ยวรออัปเดตกันอีกที
ค่ะ อา
ถ้าไม่เลื่อนก็จะก็จะแข่งสองทุ่มเวลาเดิม
อา ค่ะ แต่นี่เข้าใจได้ค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะคะ
สุดวิสัยนะ
เป็นเรื่องของภัยพิบัติด้วยในระดับพายุเนี่ยนะคะก็
ครับ
ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเตะไว้ก่อนนั่นเองนะคะ อ่ะ นั่นก็คือเรื่องราวของฟุตบอลอุ่นเครื่องนะคะ ที่เราบินไปเวียดนามเพื่อที่จะทำการแข่งเจอกับเวียดนามแล้วก็รัสเซียนั่นเองค่ะ
อืม